ทานอาหารเช้าที่บ๊วยโภชนานะคะชัยภูมิเจ้าเก่าจ้า มาจากทางบัวใหญ่นะคะ ก็จะเข้ามาในเมืองทางหอชัยภูมินะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตึกเมืองเก่านะคะ ของชัยภูมิจ้ะสังเกตตึกเลย ตึกจะเป็นตึกสไตล์เก่าๆนะคะ น่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ ขับรถเข้าไปเวียงซ้ายนะคะ ตรงเข้าไปเจอสี่แยกไฟแดงเล็กนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายหาที่จอดจ้า ร้านจะอยู่ตรงมุมสี่แยกไฟแดงพอดีเลยนะคะ ประวัติความเป็นมาของร้านนี้เป็นร้านที่เก่าที่สุดในชัยภูมิค่ะ สมัยเก่า เวลาเขามาส่งลูกหลานไปโรงเรียนเขาจะมาซื้อกับข้าวหรือกินข้าวมันไก่ข้าวขาหมูที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดแต่เช้า คนมาทำงานในชัยภูมิจะได้กินเพราะมีร้านเดียวที่เปิดสมัยเก่านะคะ จนถึงทุกวันนี้ไม่มีวันไหนหยุดเลยจ้า ถึงแล้วจะอยู่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาที่จอดรถแล้วก็เดินย้อนกลับมาซื้อนะคะ บรรยากาศเป็นสมัยเก่าๆค่ะ อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงค่ะ คนชัยภูมิจะรู้กันว่าร้านนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของชาวชัยภูมินะคะ เราจอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินย้อนกลับไปนะคะ ไม่ไกลค่ะ แต่ว่า จะหาที่จอดรถยากหน่อยนะคะ ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ แต่ก็ ต้อง เดินเพราะว่า ต้องมาชิมของอร่อยเจอแล้วจ้า บ๊วยโภชนาอยู่ตรงนี้นี่เอง เข้าไปข้างในนะคะ ไลน์แมน GrabFood เขาก็มีนะ เข้าไปแล้วก็สั่งเลือกเมนูเลย แต่ว่าตอนแรกน่ะว่าจะนั่งทาน แต่ว่าเต็มค่ะ เลยไม่ได้นั่งต้องซื้อ กลับไปกินค่ะ แต่หอมมากเลย บ๊วยเขาเองเขาเรียกว่าซาลาเปาเขาก็มีนะจ๊ะ ดูเมนูเขา อื้อหือคนเยอะ คนชอบเจ้าดีเจ้าเด่น เจ้าดังในชัยภูมิ ข้อดีของร้านนี้คือเปิดแต่เช้า คนเข้ามาทำงานในเมืองเขาก็จะได้กิน และปากต่อปากพูดต่อกันจ้า บรรยากาศก็ดีนะคะ เป็นสมัยโบราณดีค่ะ มีข้าวขาหมูข้าวมันไก่ มีหลายอย่างค่ะ มาเลือกได้เลยค่ะ อันนี้ซาลาเปาเขาก็มีขายนะคะ เพิ่มเติม โอ้โห นุ่มมาก น่าทานมาก ไม่ต้องเคี้ยวเลยมั้ง ขนาดดูตามรูปนะคะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอากลับแล้วจ้ะ ห้าสิบบาทเองเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ แกะกินในรถเลยไม่ไหว น่าจะอร่อย อือหือ ลองชิมดูแล้วอร่อยมากค่ะ ยกนิ้วโป้งให้เลยน้ำซุปเขาดีมากเลย เนื้อเขานุ่มมากค่ะ ใครผ่านมาชัยภูมิอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ อร่อยอร่อยของคนชื่อบ๊วยโภชนาของชัยภูมิจ้า เพื่อนๆไปแล้วนะจ้า บ๊ายบายจ้า